ในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล นามว่า เอลารา ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างยอดเขาสูงเสียดฟ้า และป่าโบราณที่สาบสูญ มีผู้คนมากมายหลากหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างเปราะบาง พลเมืองของเอลารานั้นเชื่อในวงล้อแห่งโชคชะตา ซึ่งเป็นแนวคิดที่ว่าทุกเหตุการณ์ตั้งแต่การเกิดจนถึงความตาย ถูกลิขิตไว้ล่วงหน้าโดยเทพเจ้าแห่งกาลเวลา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่ดาวฤกษ์ดวงสำคัญหายไปจากท้องฟ้า ซึ่งถือเป็นลางร้ายตามความเชื่อของชาวเอลารา ตัวละครและเจตจำนงที่แตกต่าง 1. องค์ชายอาเลน รัชทายาทผู้มีจิตใจอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความสงสัย เขาถูกสอนให้เชื่อในโชคชะตา แต่ในใจกลับก้องด้วยคำถามว่า หากทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว แล้วเหตุใดเราต้องพยายาม เขามีความใฝ่ฝันที่จะเห็นทุกคนในอาณาจักรมีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความสุขตามบทบาทที่ถูกกำหนดไว้ 2. เมลินา หญิงชราผู้รอบรู้ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมชายป่า เธอเป็นผู้เดียวที่ยังคงยึดมั่นในเจตจำนงอันบริสุทธิ์ เธอมักจะเก็บสมุนไพรหางยากที่เติบโตเฉพาะในที่ที่ทางแยกแห่งการตัดสินใจบรรจบกัน เมลินาเชื่อว่าการกระทำแต่ละอย่างเป็นคลื่นที่สร้างสายน้ำแห่งอนาคตขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่การไหลไปตามกระแส 3. ลอร์ดแคเวล ผู้บัญชาการกองทัพที่เคร่งครัด และจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์อย่างที่สุด เขามีอดีตอันเจ็บปวดที่สูญเสียครอบครัวไปเพราะความวุ่นวายเมื่อครั้งก่อน เหตุผลที่เขาทำตามกฎอย่างเคร่งครัด และปฏิเสธความคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็เพราะเขาเชื่อว่าความมั่นคงเท่านั้นที่จะช่วยปกป้องผู้คนจากการต้องเผชิญกับทางเลือกที่เจ็บปวด ไอรา หัวหน้ากลุ่มพ่อค้าเร่พเนจร เธอไม่มีรากฐานที่แน่นอน และใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไอราเชื่อในปัจจุบันขณะและความสามารถของมนุษย์ในการคว้าโอกาสทุกการตัดสินใจของเธอ คือการเลือกเส้นทางที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดตามเวลานั้น เพื่อความอยู่รอดของกลุ่มและอิสรภาพของตนเอง เหตุการณ์และจุดหักเห เมื่อดาวฤกษ์หายไปก็เกิดภาวะแห้งแล้งผิดปกติ เมลินาแจ้งข่าวแก่องค์ชายอเลนว่า ตามตำนานโบราณ การหายไปของดาวฤกษ์แสดงถึงการที่ด้ายแห่งโชคชะตาได้ขาดสะบั้นลง และทุกคนมีอิสระที่จะสร้างทางเดินใหม่ เธอแนะนำให้อเลนเดินทางไปยังบึงแห่งกระจกที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาคำตอบ อเลนตัดสินใจออกเดินทาง การตัดสินใจนี้ขัดแย้งกับคำสั่งของลอร์ดแคเวลอย่างสิ้นเชิง เคเวลต้องการรักษาความสงบ โดยการแจกจ่ายเสบียงที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างเท่าเทียม และรอให้วงล้อแห่งโชคชะตาหมุนกลับมาเอง เคเวลเชื่อว่าความเชื่อมั่นในโชคชะตาคือเครื่องมือในการควบคุมความกลัวของประชาชน
เมื่อข่าวการเดินทางขององค์ชายแพร่ออกไป กลุ่มของไอราก็ตัดสินใจเข้าร่วม ไอราไม่ได้เชื่อในโชคชะตาหรือเจตจำนงอันบริสุทธิ์ แต่เธอเห็นโอกาสในการค้าขายและแลกเปลี่ยนสินค้าที่อาจมีอยู่ในป่าลึก เธอเลือกที่จะเสี่ยงเพื่อผลประโยชน์และความมั่งคั่ง ที่จะช่วยให้กลุ่มของเธอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาราชสำนักอีกต่อไป การเผชิญหน้าในป่าลึก ระหว่างการเดินทาง แต่ละคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ องค์ชายอาเลน พบหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำอย่างหนัก เขาตัดสินใจใช้เครื่องมือวิเศษที่เมลินามอบให้ เพื่อสร้างแหล่งน้ำเล็กๆ ชั่วคราว แทนที่จะรีบเดินทางต่อตามแผนที่ แต่การกระทำนี้ทำให้เสบียงของคณะเดินทางร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว เขาเลือกการช่วยเหลือณ ปัจจุบัน แทน เป้าหมายในอนาคต ไอราพบกับกลุ่มโจรที่ขโมยเสบียงของหมู่บ้านใกล้เคียง แทนที่จะต่อสู้หรือแจ้งทางการ ไอราเลือกที่จะเจรจา เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่มีมูลค่าสูง กับเสบียงที่ถูกปล้นมา แล้วนำเสบียงนั้นไปขายให้กับอาเลน ในราคาที่สูงลิ่ว การกระทำของเธอไม่ได้เกิดจากความเมตตาหรือความชั่วร้าย แต่เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่ดีที่สุด ภายใต้สถานการณ์อันตราย ลอร์ดคาเวล เมื่อฟังว่าอาเลนเดินทางออกไปจริง คาเวลตัดสินใจ ระดมทหารออกติดตาม ไม่ใช่เพื่อจับกุม แต่เพื่อปกป้อง คาเวลเชื่ออย่างสุดใจว่า ความผิดพลาดเดียวที่ทำได้ คือการปล่อยให้ผู้ที่สำคัญกว่า คือองค์ชายออกไปผจญความเสี่ยงที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ การกระทำของเขาดูเหมือนการกบฏ แต่เหตุผลนั้นบริสุทธิ์คือการรักษาความมั่นคงของบัลลังก์และชีวิตขององค์ชาย บึงแห่งกระจกและภาพสะท้อน ในที่สุด คณะเดินทางของอาเลนก็มาถึงบึงแห่งกระจก ซึ่งเป็นบึงน้ำใสราวกับคริสตัลที่สามารถสะท้อนภาพที่ไม่ใช่แค่ปัจจุบัน แต่เป็นความเป็นไปได้ทั้งหมดของอนาคต เมื่ออาเลนมองลงไป เขาเห็นภาพตัวเองที่กำลังเดินตามโชคชะตาโดยไม่ขัดขืน ซึ่งในภาพนั้น อาณาจักรก็ยังคงสงบสุข แต่ผู้คนกลับดูว่างเปล่าและไร้ซึ่งความหมาย ขณะเดียวกัน ลอร์ดคาเวลและกองทัพก็มาถึง คาเวลประกาศจับกุมเมลินาและไอราในข้อหาเป็นผู้ยุยง แต่อาเลนกลับตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุด เขาใช้ดาบของตัวเองฟันลงไปในบึงแห่งกระจก ผิวน้ำที่ถูกฟันแตกกระจาย ภาพสะท้อนอนาคตทั้งหมดหายไป ทิ้งไว้แต่เพียงความว่างเปล่า บทสรุปของทางเลือก องค์ชายอาเลนหันไปหากองทัพและประกาศว่า หากทุกสิ่งถูกลิขิตไว้จริง ดาบของข้าคงไม่สามารถทำลายภาพสะท้อนในบึงนี้ได้ แต่บัดนี้ภาพที่เคยถูกกำหนดได้แตกสลายไปแล้ว นับจากนี้ไป อาณาจักรเอลาร่าไม่มีโชคชะตาที่ตายตัวอีกต่อไป ลอร์ดคาเวลมองความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบึงกระจกแล้วเงียบไป ในที่สุด เขาก็เข้าใจว่าการรักษาความมั่นคงด้วยการปฏิเสธทางเลือกของผู้อื่น แท้จริงแล้วคือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาเลือกที่จะลดดาบลง และยอมรับว่า แม้เจตจำนงของเขาคือการปกป้องด้วยกฎ แต่เจตจำนงขององค์ชายคือการปกป้องด้วยเสรีภาพ ไอรามองเห็นโอกาสใหม่ทันที เธอเสนอขายน้ำดื่มให้กับทหารที่เหนื่อยล้าของคาเวล เธอเลือกที่จะใช้อิสรภาพที่เพิ่งได้มาในการสร้างผลกำไร แทนที่จะเข้าร่วมอุดมการณ์ และนั่นก็เป็นเจตจำนงของเธอ เมลินายิ้มอย่างอ่อนโยน เธอไม่เคยต้องการให้อาเลนทำลายโชคชะตา แต่ต้องการให้เขายอมรับว่าการเลือกคือการมีอยู่จริงของมนุษย์ องค์ชายอาเลนไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากบึงแห่งกระจก แต่เขาได้รับสิ่งที่สำคัญกว่า คือความกล้าหาญที่จะเป็นผู้เลือก นับตั้งแต่วันนั้น อาณาจักรเอลาร่าไม่ได้สงบสุขเสมอไป แต่ผู้คนมีความเป็นเจ้าของในชีวิตตัวเองมากขึ้น มีความขัดแย้งเกิดขึ้นตามมา แต่ทุกความขัดแย้งเกิดจากเหตุผลส่วนตัวที่แต่ละคนเลือก ไม่ใช่จากบทบาทที่สวมอยู่ใต้เงาของโชคชะตา วงล้อแห่งโชคชะตา ถูกแทนที่ด้วยวงล้อแห่งการตัดสินใจ ที่ทุกคนต้องหมุนด้วยมือของตนเอง โดยมีเพียงองค์ชายอาเลนเท่านั้นที่ทราบว่าการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของเขา คือการทำลายสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อสร้างทางเลือกนับล้านให้แก่ทุกคน